ครับมีข่าวที่อาจจะเป็นข่าวเศร้า
ค่ะ
ของวงการคนใช้อินเทอร์เน็ตพลอยเนี่ยเกิดทัน Internet Explorer ไหมหรือว่ายุค Google Chrome แล้ว
พลอยทันแต่ว่าตอนที่พลอยโตแล้วต้องใช้อินเทอร์เน็ตจริงๆอะ
เออ
มาใช้อย่างอื่นแล้วใจแปรเป็นอื่นแล้วใช้อิน
แปลใจเป็นอื่นแล้วใช่ไหม
ใช้ Internet Explorer เฉพาะตอนแบบตุ๊ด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 แล้วจะเข้าแบบ ดับเบิลยู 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 ดอท บาร์บี้ ดอท คอม เล่นเกมอะไรแบบเนี้ย
เออบางคนก็บอกว่าในช่วงหลังเนี่ยนะครับ Internet Explorer เป็นเบราว์เซอร์ที่ดีที่สุดในการโหลด Google Chrome
ใจร้าย
ใจร้าย <laughs> นี่ก็ใจร้ายเกินไปนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ที่ต้องมาพูดกันเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ Internet Explorer จะใช้งานได้นะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีการยุติการให้บริการอย่างเป็นทางการ เรื่องนี้ออกมาจาก Microsoft นี่แหละครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Internet Explorer ประกาศยุติการสนับสนุนเว็บเบราว์เซอร์ดั้งเดิมอย่าง Internet Explorer ให้ผู้ใช้ย้ายไปบริการอื่นก็คือ Microsoft Edge ที่ Microsoft พัฒนาขึ้นมาทดแทนนะครับ
อืม
Microsoft ออกมาประกาศเรื่องนี้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วแหละครับว่าจะเกษียณอายุเว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็คือวันนี้นี่เอง โดยนับจากวันนี้เป็นต้นไปผู้ใช้งานส่วนใหญ่ที่พยายามจะเปิดเบราว์เซอร์ดังกล่าว จะถูกพาไปที่ Microsoft Edge แทน
ค่ะ
ซึ่ง Microsoft ระบุว่าเป็นเบราว์เซอร์ที่เร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และทันสมัยกว่าตัวเดิม
อืม
แต่สำหรับผู้ที่ยังต้องการใช้ Internet Explorer ก็สามารถใช้งานผ่าน ไอ อี Mode นะครับที่อยู่ใน Microsoft Edge ได้ โดยจะยังคงได้รับการสนับสนุนไปจนถึงปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเก้าเป็นอย่างน้อย
ยี่สิบเก้า
โดยเว็บไซต์ Microsoft แนะนำว่าผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องถอนการติดตั้ง Internet Explorer ออกจากเครื่องนะครับ เนื่องจากว่า ไอ อี Mode ยังต้องพึ่งพาการทำงานของ ไอ อี สิบเอ็ด ต่อไป การถอนหรือลบออกจะทำให้ ไอ อี Mode ไม่สามารถทำงานได้
อืม
Internet Explorer เริ่มให้บริการครั้งแรกบนระบบปฏิบัติการ Windows เก้าสิบห้า
ค่ะ
เคยมีสัดส่วนการใช้งานสูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันสาม ครับ พูดง่ายๆนะครับ คอมพิวเตอร์ ร้อย เครื่องที่เข้าอินเทอร์เน็ตในปี
อืม
สองพันสาม ตอนนั้น เก้าสิบห้า เครื่องใช้ Internet Explorer ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นดูเหมือนว่าความนิยมจะลดลงนะครับ เพราะว่าผู้ใช้ก็ย้ายไปคู่แข่ง Firefox บ้าง
อืม
Google Chrome บ้าง จนกระทั่งปี สองพันสิบสาม Microsoft ได้ปล่อย ไอ อี สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวอร์ชันสุดท้ายออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปโฟกัสการพัฒนาเบราว์เซอร์ตัวใหม่ ก็คือ Microsoft Edge แทน
ค่ะ
เรื่องนี้หลายคนก็คงจะรู้สึกนะครับว่าความนิยมการใช้งาน Internet Explorer ก็น่าจะน้อยลงทั่วโลกนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือด้วยความที่มันเป็นโปรแกรมเล่นเน็ตดั้งเดิมเนี่ยแหละครับ ก็ยังเป็นแต้มต่อให้ผู้คนยังรู้จัก
อืม
บางส่วนก็ยังใช้งานโปรแกรมนี้อยู่นะครับ แม้ว่าจะมีหลายโปรแกรมที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยครับ Safari
ค่ะ
เอ่อ Google Chrome ออกมา แต่หลายคนก็ยังใช้ Internet Explorer อยู่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การสำรวจในประเทศออสเตรเลียเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วไปถามกลุ่มตัวอย่างที่ใช้อินเทอร์เน็ต พบว่าโปรแกรมที่คนรู้จักเวลานี้ เราจะนึกถึงอันดับหนึ่ง
Google Chrome
Google Chrome เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันดับสองที่ตามมาก็ยังเป็น Internet Explorer นะ
อื
ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ที่สัดส่วน
ม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันดับอันดับที่สามก็คือ Safari อ่า Firefox Firefox Safari แล้วก็ Edge ตามลำดับนะครับ โดยในการสำรวจเดียวกันยังพบด้วยนะครับว่ากลุ่มตัวอย่างราว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงใช้ Internet Explorer ในคอมพิวเตอร์ตัวเองอยู่ครับ แม้ตัวเลขนี้จะน้อยกว่ากลุ่มตัวอย่างที่ใช้ Google Chrome ที่มีสัดส่วนอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คือคนใช้
อืม
Google Chrome ในกลุ่มตัวอย่างนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วมีคนใช้ Internet Explorer เหลืออยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ Google Chrome แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าโปรแกรมที่ประกาศปิดตัวถาวรนี้ยังมีคนใช้อยู่ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ยังมีคนใช้อยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยเหตุผลของคนที่ใช้ Internet Explorer ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เป็นเพราะว่าเจ้า Internet Explorer เนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีติดตั้งอยู่ในเครื่องอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปโหลดโปรแกรมอื่นมาใช้
อืม อืม
และไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นด้วย
อืม
ขณะที่ Microsoft Edge ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ Microsoft ตั้งเป้านะครับว่าจะมาทดแทน Internet Explorer
ค่ะ
ครองสัดส่วนในตลาดคอมพิวเตอร์ พี ซี ตอนนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ถ้าเอาข้อมูลตรงนี้มาพิจารณาก็เป็นสิ่งที่ Microsoft ต้องกลับไปตกผลึกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายการสำรวจนี้ก็หมายความว่า ถึงอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังมีคนใช้ Internet Explorer ระดับหนึ่งเลยครับ
อืม
ขณะที่โปรแกรม Microsoft Edge ไม่มีคนใช้มากเท่าที่ควร
ค่ะ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่แล้วว่า Microsoft จะทำยังไงในการเปลี่ยนผ่านจากคนที่เคยใช้ Internet Explorer จนคุ้นเคยเคยชิน หรือว่ามีโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวอยู่ในเครื่องไม่คิดจะโหลดโปรแกรมใหม่เนี่ยให้ไปใช้
อืม
Microsoft Edge มากขึ้น
อืม
ตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วพลอยอาจจะไม่เชื่อ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นว่าโลกของเรามีประเทศหนึ่งที่ปรับตัวไม่ทันกับการยกเลิกโปรแกรมหนึ่งทิ้งไป
ประเทศไหนคะ
ญี่ปุ่นครับ เว็บไซต์นิเคอิสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าคนญี่ปุ่นยังคงนิยมใช้ Internet Explorer ในการท่องเว็บมากถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีหลายบริษัทในญี่ปุ่นที่ติดต่อไปยังบริษัทที่ปรึกษาเทคโนโลยีว่า เฮ้ย Internet Internet Explorer เนี่ยจะเลิกใช้แล้ว เราต้องทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าก็ใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักมาตลอด
อืม
ทั้งทั้งที่หลายประเทศหรือว่าคนจำนวนมากไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักแล้ว
ค่ะ
ขณะที่อีกสิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายกังวลในกรณีของญี่ปุ่นก็คือเว็บไซต์หน่วยงานราชการญี่ปุ่นหลายแห่งยังพัฒนาเว็บไซต์ที่ใช้ได้เฉพาะ Internet Explorer เป็นหลักนะครับ และดูเหมือนว่าหน่วยงานราชการในญี่ปุ่นขยับตัวช้าครับ
อ๋อก็คือมันเป็นโปรแกรมที่หน่วยงานราชการญี่ปุ่นใช้ซึ่งมันจะเปิดใน
อ่า
มันจะเปิดในเบราว์เซอร์อื่นไม่ได้เปิดได้เฉพาะ Internet Explorer
เปิดใน Chrome Firefox Safari เนี่ยก็อาจจะเป็นติดบั๊กอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า
แต่ว่าถ้าเปิดใน Internet Explorer ฉลุยเลยเพราะว่าเว็บไซต์นี้
อ่า ออกแบบมาอย่างนั้นโดยเฉพาะ
ออกแบบมาเพื่อ Internet Explorer โดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็บอกว่าขยับตัวช้า เพราะว่าเพิ่งมีความเคลื่อนไหวในการจัดซื้อจัดจ้างพัฒนาเว็บไซต์ใหม่ให้ใช้ได้กับโปรแกรมอื่น ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Microsoft Edge เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ทันกับการยุติการให้บริการ Internet Explorer
ค่ะ
ทาง Microsoft เองก็พยายามโปรโมทแล้วนะ
อืม
Microsoft Edge เนี่ยที่มาทดแทน Internet Explorer เนี่ย ให้มาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเจ้าอื่นในตลาดให้ได้ ล่าสุด Microsoft ก็ออกมาอวดนะครับว่า เฮ้ย Microsoft Edge เนี่ยมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Sleeping Tab
ค่ะ
เป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน Edge ช่วยผู้ใช้ทั่วโลกประหยัดแรมรวมทั้งหมดกว่า สองแสน เทราไบต์ในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาหรือคิดเป็น สามสิบแปดจุดหนึ่ง เมกะไบต์ต่อแท็บทีเดียว
อืม
เว็บไซต์ด้าน ไอ ที อย่าง TechSpot ระบุนะครับว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นหมัดเด็ดหมัดเด็ดของ Microsoft Edge ในเชิงที่ว่าผู้ใช้มีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่อาจไม่เร็วกับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ ก็สามารถช่วยในการใช้งานในการท่องอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วขึ้น เมื่อเทียบกับเบราว์เซอร์อื่นๆครับ
อืม ค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้